พบกับพระกิตติคุณสิริคุโณในธรรมะคือคำตอบ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะในหัวข้อเรื่อง โทษของการไม่ฝึกสติในชีวิตประจำวัน อยากให้ญาติโยมลองคิดดูว่าระหว่างคนที่มีสติแต่ไม่มีเงิน กับคนที่มีเงินแต่ไม่มีสติ ใครเป็นคนที่โชคร้ายมากกว่ากัน การที่เปิดมาแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ก็คือเราจะเปรียบเทียบอะไรที่ให้มันเห็นกันได้ง่ายๆ เห็นกันได้ง่ายๆ คนที่มีเงินแต่ใช้เงินแบบขาดสติเป็นอย่างไร โยมก็คิดดูได้ใช่ไหม มีโอกาสที่จะหมดตัว มีโอกาสที่จะเจ๊ง จะพลาด จะเกิดความเสียหาย เกิดความเดือดร้อนมากมาย แต่คนที่มีสติแต่ไม่มีเงิน ก็ยังสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ ก็ยังจะสามารถคิดวิเคราะห์ได้แบบชาญฉลาด ก็ยังจะสามารถหาหนทางที่จะไปหาเงินต่อได้ คนที่มีรูปร่างหน้าตา มีหุ่นที่ดี แต่เป็นคนที่ไม่มีสติเป็นยังไงโยม บุคลิกภาพดีไหม เวลาเดินเดินหลังงอหลังงุ้ม แล้วไม่มีสติเป็นยังไง เห็นไหม บุคลิกภาพมันก็ไม่ดี อะไรก็เสียไปหมด อย่างวันนี้อาตมาหยิบโทรศัพท์ในอังสะ หยิบก็แบบไม่มีสติ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ หยิบไม่มีสติ แล้วคราวนี้ไอ้กระดาษที่เราจดข้อมูลสำคัญสำคัญอ่ะ เราก็เก็บไว้ในซอง ในซองซิปอ่ะ มันก็ตกลงไป เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เดินกลับมาถึงกุฏิอ่ะ พอมาค้นดู อ้าว หาย ก็รีบไปดู เนี่ยเป็นโทษของการที่เวลาเราจะทำอะไร เราไม่ฝึกความรู้เนื้อรู้ตัว จะหยิบก็หยิบแบบขึ้นมาเลย แต่ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ได้มีสติระลึกว่าตอนนี้ตัวเองทำอะไร โชคดีว่าเราไปเก็บได้ทัน สมมุติถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาเก็บได้ แล้วเขาไม่ประสงค์ดีกับเรา เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลของเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายได้ จะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ สติเป็นสิ่งที่สำคัญนะ อย่างเหตุการณ์ตอนเกิดแผ่นดินไหว ในปลายเดือนมีนาคมใช่ไหม จำไม่ผิด น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เกิดแผ่นดินไหว ทุกคนต่างรักตัวกลัวตายครับ ยังไม่มีใครอยากตายหรอก โยมลองคิดดูคนที่อยู่คอนโด แล้ววิ่งลงมาจากชั้น สี่สิบ ชั้น สามสิบ อย่างเงี้ย กว่าจะลงมาถึงอะ ตอนที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินมันไหว แล้วตึกมันเหมือนจะถล่ม มันสั่น มันโยกไปหมดอะ ถ้าคนที่ฝึกสติได้นะก็จะ สามารถตั้งสติได้จะไม่รนราน จะเกิดปัญญาในการแก้ปัญหาได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ฝึกสติเลยเนี่ย เวลาเวลาเกิดเรื่องแบบปางตาย เกิดเรื่องที่น่าสะเทือนขวัญตกใจเนี่ย สติแตกเป็นบ้าได้นะครับ เนี่ยสติหลุดแล้วมันกลับคืนมาไม่อยู่อ่ะ อย่างที่มีข่าวอ่ะ วิ่งหนีจนตึกตก อะไรนะ ตกระเบียงใช่ไหม ตกระเบียงตึกคอนโดตายอย่างเงี้ย เนี่ยสติแตกได้นะ แต่การที่เราไม่ฝึกสติเอาไว้เนี่ย มันทำให้เรา ทำอะไรผิดพลาดแล้วก็ เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ทางด้านการเคลื่อนไหวทางด้านร่างกาย แล้วก็ ทางด้านจิตใจ โดยเฉพาะทุกวันนี้คนเรา คิดไว พูดไว ทำอะไรรวดเร็วไปหมด ใจร้อน ใจร้อน ขาดสติขาดความรู้ตัว ใจมันมุ่งไปสู่ความคิด สิ่งที่คิดฟุ้งไปเรื่อย โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไร ก็ ใช้ชีวิตให้อารมณ์พวกนี้ที่มันเป็น อารมณ์อกุศล อารมณ์ที่มันไม่ดี ชักนำพาให้เราไปสู่การกระทำที่ไม่ดี ชักนำพาตัวเราให้ไปสู่พฤติกรรมที่ มันไม่ดีต่างๆ ที่มันเป็นโทษต่างๆ สติจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ คนที่ฝึกสติมาดีเนี่ย สติมีกำลังมีความแข็งแรง ก็จะเป็น เสมือนกองกำลัง กองกำลังที่ เราสามารถเรียกใช้ได้ตลอด สามารถมันมีความพร้อม ที่จะเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ฝึกสติหรือฝึกมาน้อย สติก็จะมีความเปราะบาง เปราะบาง เวลาเกิดเรื่องที่คาดไม่ถึง เป็นสิ่งที่น่าสะเทือนใจขึ้นมา ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แล้วชีวิตคนเราในปัจจุบันเนี่ย โยมดูข่าวก็ได้ ทำไมคนเราถึงฆ่ากันง่ายมาก ทำไมคนเราถึงทำร้ายกันง่ายมาก บางทีแค่เรื่องเล็กนิดเดียว ก็ยังสามารถ เอากระสุน เจาะหัวคนได้ เอามีดแทงกันได้ เอาไซยาไนด์ ผสมข้าวให้กินได้ ทำไมคนเราถึง ฆ่ากันได้ง่ายขนาดนี้ แค่อารมณ์ชั่ววูบเดียว ก็ นำพาพฤติกรรมของเรา พาเราไปสู่กรรมชั่ว ที่ทำไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ จริงๆมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มัน มันเป็นเพราะว่าการขาดสติ คือไม่มีความระลึกรู้ ไม่มีความรู้ตัวว่าตัวเองกำลังคิดอะไร รู้สึกอย่างไร กำลังจะทำอะไร และสิ่งที่ทำนั้นมันจะเกิดผลอย่างไร เนี่ยการมีสติมันจะดีตรงนี้ ตรงที่ว่าเวลาที่เราจะคิดจะพูดจะทำอะไร มันจะวิเคราะห์ไปถึงเหตุถึงผล ที่ถึงโทษ ถึงคุณถึงประโยชน์ที่เราจะทำ มันจะประเมินทำให้เรานั้นสามารถคิดแยกแยะ คิดรอบด้านได้ คนเราถ้าสามารถฝึกสติได้เนี่ย เราจะทำอะไรที่อยู่เหนืออารมณ์ เหนืออารมณ์พอใจไม่พอใจ พูดง่ายๆก็คือมัน มันอยู่เหนือความยินดียินร้าย พอเราอยู่เหนือความยินดียินร้ายได้ มันก็จะทำให้เราคิดอะไรได้อย่างตรงความเป็นจริงแล้วก็เป็นกลาง แต่ถ้าเกิดเราไม่มีสติ เราก็จะขึ้นอยู่กับความยินดียินร้าย จิตใจของเราก็จะขึ้นลงเป็นคลื่นอยู่กับความยินดียินดียินร้าย ถ้าเรารักเราชอบเราพอใจ โอ้โห ก็จะคิดไปตามความรักความชอบความพอใจ เอ็นเอียงไปกับสิ่งที่พอใจ แต่ถ้าเกิดมันเกลียดมันชัง อย่างคนเราเวลาเกลียดใคร ถ้าเกิดเราคิดตามอารมณ์ของเราอย่างเดียว เราจะคิดยังไงกับคนที่เราเกลียด เราก็คิดแต่ข้อที่มันไม่ดีของเขา คิดจะทำร้ายเขา ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราคิดอย่างมีสติอ่ะ มันจะเป็นอย่างไรอ่ะ ถ้าคิดอย่างมีสติ มันก็จะไม่คิดไปในทางที่ทำร้ายเขา เพราะว่าสติมันก็จะมาสกัดกั้นอกุศลให้ตกลงไป เผลอๆเมตตาจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ แต่มันสำคัญคือมันต้องฝึกไง เพราะว่าบางทีส่วนใหญ่ที่เราฝึกบ้างไม่ฝึกบ้าง ขยันก็ทำขี้เกียจก็ไม่ทำ ไม่มีความเพียรไม่มีความอดทนอย่างเงี้ย ฝึกแบบขาดขาดไม่ปฏิปต่อต่อเนื่องบ้างสติก็ไม่มีกำลัง เวลาเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาในจิตใจ เราก็อาจจะมีความรู้ตัว รู้ว่าเกิดอารมณ์ เกิดอารมณ์โกรธรู้ตัว แต่ว่าเราไม่สามารถระงับมันได้ มันก็พาเราหลุดไปทางวจีกรรมแบบ คือคุมตัวเองไม่ได้อะ รู้ตัวนะแต่คุมตัวเองไม่ได้ เพราะว่าสติมันอ่อน เนี่ยโทษของการที่เราไม่ฝึกสติในชีวิตประจำวัน มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดความประมาทใน ในหลายสิ่งหลายอย่างเลย ฉะนั้น เราต้อง ตั้งสติเวลาจะทำอะไร ยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิด เคลื่อนไหวจะหยิบของหยิบอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีสติต้องตรวจตราพิจารณา หยิบมือถือออกจากกระเป๋า ก็ดูด้วยว่ามันมีอะไรร่วงไหม รูดซิปหรือยัง เก็บของดีหรือยัง จะออกจากบ้านจะออกจากห้องก็ตรวจเช็คดูหน่อย คัดเอาท์ตัดลงหรือยัง สับลงไหม ปลั๊กเตารีดเสียบอยู่หรือเปล่า ถังแก๊สปิดหรือยัง อะไรที่จะทำให้เกิดไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้ห้อง ตรวจตาดู เรามีสติตรวจตาดูไหม มีความ ระลึกได้ตรงนี้ไหม มัน มันก็จะต้องคอยตรวจตาพิจารณาอยู่ตลอด เนี่ยการฝึกสติมันก็จะระงับเหตุที่ยังไม่เกิด เหตุที่มันไม่ดี ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ไอ้ที่เกิดที่ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็สามารถทำให้บรรเทา บรรเทาได้ สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างที่เราเจอเรื่องสถานการณ์ความเป็นความตาย คนที่มีสติจะสามารถควบคุมสถานการณ์และสามารถเอาตัวรอดได้ ส่วนคนที่ไม่มีสติสติแตกอ่ะ ก็ ก็จะต้อง พบเจอกับจุดจบที่น่าสลดใจ อันนี้ก็คือ โทษของการที่เราไม่ฝึกสติเนี่ยมันมีผลอย่างมากในชีวิตประจำวันของเรา ไอ้ที่เห็นกันง่ายๆก็คืออย่างเราเสพข่าวเสพข้อมูลในโลกโซเชียลอะ โลกโซเชียลถ้าเกิดเราตาตาเราเห็น เห็นคนอื่นโพสต์ หูได้ยินคือได้ฟังสิ่งที่คนอื่นพูด แล้วถ้าเกิดเราไม่มีสติเราก็จะ ติดอยู่กับอารมณ์ของความพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง รักบ้างเกลียดบ้าง โกรธบ้างหลงบ้าง กลัวบ้างอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะฟุ้งอยู่แต่กับอารมณ์แบบนี้ แล้วมันก็จะ ทำให้เราจิตใจของเรามันก็จะไอ้ที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง คือมันก็เกิดจากการที่พอไปเห็น พอไปได้ยินสิ่งที่คนอื่นเขามีดีกว่าแล้วตนเองไม่มี มันก็เกิดการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบก็เลยทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่า แล้วไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตัวเองไม่มี แต่สิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองมีดีอยู่ในตัวกลับไม่มองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลกเลย เนี่ยคนเราถ้าเกิดถ้าคิดไปด้วยตามอารมณ์ ตามอารมณ์รักโลภโกรธหลง มันก็จะเห็นแต่สิ่งที่มันไม่ดี แต่ถ้าเกิดคิดอย่างมีสติอ่ะมันก็จะคิดได้ทั้งสองแง่สองมุม ไอ้สิ่งที่คนอื่นเขามีดี บางสิ่งบางอย่าง ในตัวของเราเราก็มีดี ใช่ไหมแต่ว่า เรามีคนอื่นเขาอาจจะไม่มีก็ได้ คนอื่นมีบางอย่างแต่ว่าเราอาจจะไม่มีบางอย่างก็ได้ คือมันก็ไม่มีใครดีสมบูรณ์แบบ ถ้าคิดอย่างมีสติมันก็อาจจะมองว่า เออเราไม่มีอย่างเขา ถ้าเกิดเราอยากจะมีอย่างเขาเราจะทำอะไรได้บ้าง เราจะสามารถพัฒนาส่วนไหนได้บ้าง เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ให้ได้แบบเขาบ้าง แต่ถ้าเกิดคิดอย่างไม่มีสติมันอาจจะคิดไปด้วยความอิจฉา ก็เอาไปด้อยค่าตัวเองแล้วก็เกิดการ เอ่อไปดูไปดูถูกไปหมิ่นประมาทเขาอย่างเงี้ย หาว่าโชคช่วยบ้าง หาว่าฟุกบ้างก็เลยคิดไปแบบทางที่มันเป็นอกุศลทางที่มันไม่ดีแต่ถ้าเกิดเราคิดอย่างมีสติไม่ได้คิดอย่าง อารมณ์ไม่ได้คิดไปด้วยอารมณ์เราก็จะมีเหตุผลในการคิดแล้วเราก็จะสามารถมองอะไรได้ตรงกับความเป็นจริง